คือให้นะขับรถให้เนาะมีลูกน้องขับ แล้วก็คุณทองใบก็จะขึ้นสูงเพราะลมแรงไงคะมันต้องจับช่วยกัน ไม่งั้นไม่ได้ ไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซนี่คือการทำงานนะคะดูค่ะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้ตรงที่คำแปงมาทำงานเนาะลมแรงเราต้องช่วยจับนะคะแล้วก็มีคนงานช่วยจับด้วยค่ะ หน้าตาอย่างนี้เห็นคนไม่ได้ ต้องร้องใส่แต่ลูกก็น่ารักหนูน่ารักค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ ยังกับตัวแมวน้อยดูค่ะน่ารักอ่ะ นี่คือการทำงานนะคะดูค่ะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้ตรงที่คำแปงมาทำงานเนาะลมแรงเราต้องช่วยจับนะคะแล้วก็มีคนงานช่วยจับด้วยค่ะ สองชุดด้านนู้นนะคะอันนี้ฟุกลิก นี่คือการทำงานนะคะดูค่ะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้ตรงที่คำแปงมาทำงานเนาะลมแรงเราต้องช่วยจับนะคะแล้วก็มีคนงานช่วยจับด้วยค่ะ นั่นแหละค่อยพันเชือก นี่ค่ะลูกก็มาทำงานทำงานทำงานแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสักสองคนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติสามารถอยู่ได้หลายสิบปีนะคะถ้าเป็นเกรด A เนาะก็ใช้ได้นานแต่ถ้าสูงๆหน่อยก็ขึ้นอยู่กับพายุอากาศเนาะ มันดึงขึ้นเลย มันลมแรงด้วยนะคะนี่มันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มันตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะ มันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มันตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะสปะไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ม้วนแล้วเขาทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นก็เกิดปัญหา บางคนก็จะว่าอ๋อพังแล้วจริงๆไม่พัง โอ้ยไม่เอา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 นะหนูไม่เอานี่ตัวนี้น่ารักเนี่ยตัวนี้ตัวมีแม่เขานะคะนี่เป็นแม่เขา ดูสิคะลูกทำไมเป็นหนูน่ารักหนูน่ารักนะป้าทำงานอยู่นะเดี๋ยวป้ามาเล่นด้วยนะ นู่นค่ะทำอีกมันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มันตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะ ตอนติดก็พนักงานประมาณ7คนที่คำแปงให้มาช่วยนะคะแต่ตอนเปลี่ยนเชือกคำแปงก็เป็นพนักงานของ เฮียที่ช่วยคำแปงก็แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสักสองคนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติตังเพิ่นก็ดีนะคะน่ารักนะคะเฮียเพิ่นหน้าก็อายเป็นตำรวจรุ่นเดียวกับลูกชายนะคะปีเดียวกัน ปีเดียวกันนะคะมานี่เร็ว เราเสร็จจากตรงนั้นลมแรงเนี่ยเฮียสังเกตดูนะเหมือนพี่บอกถ้าด้านละ25ต้อง25นะ แต่ถ้าด้านละ20มันจะขึ้นไม่สุดอย่างนั้นอ่ะถ้าสมมติเฮียเอาน้อยด้านหนึ่งไม่25นี่คือการทำงานนะคะดูค่ะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้ตรงที่คำแปงมาทำงานเนาะลมแรงเราต้องช่วยจับนะคะแล้วก็มีคนงานช่วยจับด้วยค่ะ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสักสองคนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติตังเพื่อนก็ดีนะคะน่ารักนะคะเฮียเพื่อนหน้ากับอายเป็นตำรวจรุ่นเดียวกับลูกชายนะคะปีเดียวกัน ปีเดียวกันนะคะมานี่เร็วเราเสร็จจากตรงนั้นแล้ว มันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มันตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะ ลมแรงเนี่ยเฮียสังเกตดูนะเหมือนพี่บอกถ้าด้านละ25ต้อง25นะ แต่ถ้าด้านละ20มันจะขึ้นไม่สุดอย่างนั้นอ่ะถ้าสมมติเฮียเอาน้อยด้านหนึ่งไม่20หน้าตาอย่างนี้เห็นคนไม่ได้ ต้องร้องใส่แต่ลูกก็น่ารักหนูน่ารักค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ ยังกับตัวแมวน้อยดูค่ะน่ารักอ่ะ แล้วนะคะยังไม่เสร็จค่ะเหลืออยู่2ชุดเดี๋ยวทำงานต่อกันนะเด็กๆนั่งรอตรงนี้นะเด็กๆตรงนี้นะเด็กๆอยู่ตรงนี้ นู่นค่ะ ต่ออีกแล้ว5แต่ด้านหนึ่งมีขี้12แล้วเฮียจะดึงแค่ครึ่งเดียวอ่ะเชือกจะหมดก่อนพอเชือกหมดปุ๊บผ้าก็จะตะแคงข้างหนึ่งเหมือนมันไปไม่ได้ต่อแล้วมันหมดเชือกที่จะม้วนขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะลงมาค่ะลงมาทำการเปลี่ยน ผ้าใบส่วนเนาะ อันนี้รถโฟล์คลิฟต์ใหญ่สูง ลงมาเลยค่ะค่อยๆลงนะ นี่ค่ะถ้าสูงเนาะตอนติดก็ลำบากนะคะแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสักสองคนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติแต่สปะไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ม้วนแล้วเขาทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นก็เกิดปัญหา บางคนก็จะว่าอ๋อพังแล้วจริงๆไม่พัง แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสักสองคนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติ นี่คือการทำงานนะคะดูค่ะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้ตรงที่คำแปงมาทำงานเนาะลมแรงเราต้องช่วยจับนะคะแล้วก็มีคนงานช่วยจับด้วยค่ะ ของเพื่อนก็ดีนะคะน่ารักนะคะเนี่ยเพื่อนหน้ากับอายเป็นตำรวจรุ่นเดียวกับลูกชายนะคะปีเดียวกัน ปีเดียวกันนะคะมานี่เร็วเราเสร็จจากตรงนั้นแล้วเพื่อนก็ดีนะคะน่ารักนะคะเนี่ยเพื่อนหน้ากับอายเป็นตำรวจรุ่นเดียวกับลูกชายนะคะปีเดียวกัน ปีเดียวกันนะคะมานี่เร็วเราเสร็จจากตรงนั้นลมแรงเนี่ยเฮียสังเกตดูนะเหมือนพี่บอกถ้าด้านละ25ต้อง25นะ แต่ถ้าด้านละ20มันจะขึ้นไม่สุดอย่างนั้นอ่ะถ้าสมมติเฮียเอาน้อยด้านหนึ่งไม่20นั่นแหละค่อยพันเชือก นี่ค่ะลูกก็มาทำงานทำงานทำงานไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซหน้าตาอย่างนี้เห็นคนไม่ได้ ต้องร้องใส่แต่ลูกก็น่ารักหนูน่ารักค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ ยังกับตัวแมวน้อยดูค่ะน่ารักอ่ะ ตอนติดก็พนักงานประมาณ7คนที่คำแปงให้มาช่วยนะคะแต่ตอนเปลี่ยนเชือกคำแปงก็เป็นพนักงานของ เฮียที่ช่วยคำแปงก็เหลืออีก2ชุดนะคะ อันนี้คำแปงมาทำได้2 ปีแล้วเนาะแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่โอ้อันนั้นน่าจะขึ้นมันน่าจะเกี่ยวกับหลังคาเลย พี่ทองใบอันนี้ต้องดึงขึ้นในสุดเด้อเดี๋ยวไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซมันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มาตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะ นั่นแหละค่อยพันเชือก นี่ค่ะลูกก็มาทำงานทำงานทำงานโอ้ยไม่เอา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 นะหนูไม่เอาอันนี้ตัวนี้น่ารักเนี่ยตัวนี้ตัวมีแม่เขานะคะนี่เป็นแม่เขาดูสิคะลูกทำไมเป็นมันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มาตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะ เช่นเดิมชีวิตคำแปงผ้าใบจันทบุรีก็จะประมาณนี้ค่ะอยู่ทำงานวนเวียนไปนะคะ ที่นี่พนักงานก็ดีเจ้าของโรงแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสัก2คนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติสองชุดด้านนู้นนะคะอันนี้ฟุกลิก มันตีกับหลังคาเห็นบอลห้อย ตัวเนี้ย นั่นเด้ มาตอนใส่เชือกนั้นเราต้องดึงขึ้นที่สุดเห็นไหมมันเป็นรอยสังกะสีบาดเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะลงมาค่ะลงมาทำการเปลี่ยน เข้าไปแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสัก2คนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติสองชุดด้านนู้นนะคะอันนี้ฟุกลิก คือให้นะขับรถให้เนาะมีลูกน้องขับ แล้วก็คุณทองใบก็จะขึ้นสูงเพราะลมแรงไงคะมันต้องจับช่วยกัน ไม่งั้นไม่ได้ เช่นเดิมชีวิตคำแปงผ้าใบจันทบุรีก็จะประมาณนี้ค่ะอยู่ทำงานวนเวียนไปนะคะ ที่นี่พนักงานก็ดีเจ้าของรถไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซสปะไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ม้วนแล้วเขาทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นก็เกิดปัญหา บางคนก็จะว่าอ๋อพังแล้วจริงๆไม่พัง แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกก็คือเอาง่ายๆสัก2คนปล่อยลงมาเลย ปล่อยเหมือนที่พี่เขาทำแล้วก็คนนึงจับด้านนึงไว้เพราะมันลมแรงเนาะแล้วเราก็ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนปกติแต่สปะไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ม้วนแล้วเขาทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นก็เกิดปัญหา บางคนก็จะว่าอ๋อพังแล้วจริงๆไม่พัง หนูน่ารักหนูน่ารักนะป้าทำงานอยู่นะเดี๋ยวป้ามาเล่นด้วยนะ นู่นค่ะทำอีกแล้วนะคะยังไม่เสร็จค่ะเหลืออยู่2ชุดเดี๋ยวทำงานต่อกันนะเด็กๆนั่งรอตรงนี้นะเด็กๆตรงนี้นะเด็กๆอยู่ตรงนี้ นู่นค่ะ ต่ออีกแล้วไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซ5แต่ด้านหนึ่งมีขี้12แล้วเฮียจะดึงแค่ขึ้นครึ่งเดียวอ่ะเชือกจะหมดก่อน พอเชือกหมดปุ๊บผ้าก็จะตะแคงข้างหนึ่งเหมือนมันไปไม่ได้ต่อแล้วมันหมดเชือกที่จะม้วนขึ้นไปนับซะ25 25แล้วเฮียก็จะได้กลมๆเป็นแบบนี้ บางที่ที่เห็นสเปซ นี่ค่ะที่คำแปลงมาทำนะคะวันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะที่คำแปลงมาทำนะคะวันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ สองชุดด้านนู้นนะคะอันนี้ฟุกลิก สองชุดด้านนู้นนะคะอันนี้ฟุกลิก นี่ลมแรงเนี่ยเฮียสังเกตดูนะเหมือนพี่บอกถ้าด้านละ25ต้อง25นะ แต่ถ้าด้านละ20มันจะขึ้นไม่สุดอย่างนั้นอ่ะถ้าสมมติเฮียเอาน้อยด้านหนึ่งไม่22ชุดด้านนู้นนะคะอันนี้ฟุกลิก หนึ่งเหลืออีก2ชุดนะคะ อันนี้คำแปลงมาทำได้2